โอเคเอาล่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในเอ้ยเดี๋ยวให้เปิดตัวก่อนอย่าเพิ่งตอนนี้เราอยู่ในเกม Kill the Crows นะฮะ นะโอ้โหเป็นเกมคาวบอยยิง โจรนะนี่ อ๋อขยับได้เนี่ยมาฮะ มา อ๋อนี่นับด้วยนะในแต่ละ wave เอ้ยเดี๋ยว dodge หลบกิ้งหลบกิ้งหลบ reload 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 เอ้ย อ๋อนี่ มีแบบ mark ด้วยนะฮะ mark จุดแบบยิงรัวๆไหนขอ mark ที อันด้านล่างน่าจะเป็น stamina mark นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ข้างล่างไม่โดนนะ เฮ้ยโอ้โหมันเอามีดมาปาดเรา นี่หลบได้ฮะ stamina เราไม่พอ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เยอะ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 เราได้ละเราได้ละ stamina เราได้ละ เอ้ยโอ้โหโคตรเท่เป็นไง ยิงไม่โดนหรอกปืนพวกมันช้ามากเลยนะ ยิงไปฮะ6 นัด ในลูกโม่เรามี6 นัด เดี๋ยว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 เฮ้ย กิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบ เย้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อยตายโอ้โห ไหนอำเภอหญิงตายฮะ best score เราอยู่ที่54 ตัวนะ เอาใหม่ฮะ restart มา รอบนี้ผมจะทำให้ดีที่สุด ยิงไง เนี่ยมาไอพวกโจรชั่วพวก bandit นะฮะ พวกโจรชั่วในเมืองเราจะปราบให้หมดเราเป็นนายอำเภอของเมืองนี้ ไหนใครต้องการที่ กินลูกตะกั่วเข้ามา นี่เลียงหน้าเข้ามาเลย4 นัดแจกให้ มานี่ถือขวานเหรอจะสู้ปืน ฮัลโหล มีใครอีกไหม มาฮึบฮึบ เฮ้ยปืนเราก็ยิงได้ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย reload โคตรเร็ว ชีวิตจริง reload เร็วขนาดนี้ไม่ได้นะฮะ เอ๊โคตรเท่ไง เอ้าโอ้โหนี่ขนาดลูกปืนช้ายังตาย รอบนี้กากก็รอบที่แล้วเอาใหม่ มาเราจะให้ถึง100 ตัว100 ตัว มา สบายสบายชิวๆฮะแรกๆ reload ไปก่อนเลย1 2โอเค นับลูกด้วยโอเค1 2 3 4 5 6หมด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  เดี๋ยวก่อน ฮึบกิ้ง เป็นไง นี่เติมฮะยิงนัดหนึ่งก็เติม <laughs> เดี๋ยวพลาด นี่นี่ไง เฮ้ยไม่ตายเหรอเอามาตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ เอาโอ้โห เอามาฮะ มาเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว นี่เป็นไง มา มาไม่ขาดสาย ไปนี่ นี่ร้านอะไรเนี่ยร้านเบอร์รี่เหรอ อ๋อมันเป็นบาร์ฮะบาร์เบียร์ เฮ้ยชุบนี่ไงโคตรเท่เก็บหมดนี่ยิงแล้วกระเด็นด้วยนะ <laughs> ยิงแล้วกระเด็นด้วยนะ <laughs> นี่มันSmith and Wesson หรือว่าลูกซองกันแน่ กระเด็นโคตรไกล อุ๊บเก็บเรียงตัว3 4มาฮึบ ฮึบโคตร เฮ้ยหมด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 เดี๋ยวผมขอ reload ก่อนครับขอ reload ก่อนครับพี่ครับพี่ครับใจเย็นครับพี่โอ้ยชิโคตรเยอะ เอ้ยเรียบร้อยโอ้ยหุยดอนหลบลูกปืนเป็นไง เก็บให้หมด ผมดอนหลบลูกปืนนะอ๋อเวลาใช้ ability ตรงนี้จะ reload ให้เองนะฮะ จะ reload ให้เอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอึ๊บอึ๊บนี่ เฮ้ย เขาจะ reload ให้เองโอ้โหเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เฮ้ยรอบนี้มาไกลนะเนี่ย เฮ้ยเอาไปดีนี่หมดแผง มา ขอเอ้ยขอ โอ้ย ติดอ่ะมันติด ดอดลบดอดลบมา เอาอุ้ย เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ได้แค่2นัดฮะ โอ้ยเฮ้ยมันได้4อ่ะ <laughs> น่าจะ reload ให้หมดแล้วดูทรงโอเค โอ้92แล้ว92แล้วอีกนิดเดียว โอเคอีกตัวเดียวตายจูฮู อะไรอะ เฮ้ย end of demo อ๋อ demo จบแค่นี้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะสนุกสนานกันไปนะ โอเคใครที่สนใจก็ไปรอเล่นได้นะแต่มันก็มันอยู่นะจริงๆนะน่าจะไม่จบแค่นี้หรอกน่าจะมีเป็น wave เยอะๆเลย น่าจะมีปืนแล้วก็อาวุธใหม่อะไรอีกหลายอย่างมาให้เราเล่นนะฮะน่าจะไม่จบแค่ Smith and Wesson นะน่าจะมีพวกปืนยาวอะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวมารอเล่นรอติดตามกันฮะ ใครที่สนใจก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะอยากให้ผมเล่นในตอนที่ตัวเต็มมันออกมาแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะกดถูกใจผมหน่อยนิดนึงนะ <laughs> กดถูกใจให้หน่อยนะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นต่อในตัวเต็มก็คอมเมนต์มานะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ